สวัสดีค่ะทุกคนพบกับดวงดาวสาวบ้านนาคนเก่าคนเดิมเนาะจ้ะมื้อนี้เฮาสิพามาเบิงหมูป่าค่ะ หมูป่ามันออกลูกเมื่อคืนนะคะบ่ฮู้ว่ามันได้จักโตเพราะว่าอันก่อนเฮาไปนอนนะคะ มันออกได้สี่โตเฮาก็บ่ได้เฝ้าเอาเนาะค่ะ แต่ว่าแม่เราก็มาเบิงเรื่อยๆอยู่เนาะจ้ะวันนี้คือหน้าโรงสีของเฮานะคะ เป็นเป็นคอกหมูป่าทั้งหมดเลยจ้า เดี๋ยวเฮาสิพาเขาไปเบิงข้างในเนาะค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นมาเบิงแม่นี่ก่อนค่ะ หมูป่าตัวนี้ออกลูกเมื่อคืนแม่เหมย แม่เหมยของเรานะคะ นี่ไง ออกลูกเมื่อคืนค่ะ ได้กี่ตัวบ่ได้เฝ้าเอาค่ะพี่น้อง มาจ่อเบิงเพิ่นก่อนน้องออกยังน้อน้องเจ้าออกยังน้ออึบหมูป่าธรรมชาติของเพิ่นก็บ่ต้องเฝ้าคือหมูขุนเนาะค่ะ เพิ่นเจ็บท้องมื้อใดเพิ่นก็ออกเอง นี่ โอ้ โอ้ หลายแฮงแม่ป่าแม่ปลาแม่ป่าอ่าหมูป่าเหมยแม่นี่เฮาซื้อต่อเขามาเนาะค่ะซื้อมาจากอุบลมากับท้องเลยค่ะซื้อมาตอนท้องนะคะ ตัวละห้าพันบัดที่นี่คอกแรกที่เพิ่นท้องนะมาคลอดแล้วค่ะ นี่คือท้องที่สองของเพิ่นตั้งแต่เพิ่นมาอยู่นำเฮาเนาะค่ะ นี่ท้องที่สองของเพิ่นรู้สึกว่าถ้าจำบ่ผิดกะคอกแรกนี่ที่เพิ่นคลอดให้เฮานี่ก็สิบเอ็ดโตนะคะ นี่ แต่ว่าท้องสองท้องสองนี่โอ้คือแตกซัวๆดีแท้วะอือลูกดกมากเลยหนู โตนี่เชื่องเชื่องเด้อค่ะบ่ฮู้อายุว่าเพิ่นอายุเท่าใดเนาะค่ะ เพราะว่าเฮาซื้อต่อเขามาซื้อมาก็ท้องท้องมาแล้วจ้ะบัดที่นี่ท้องนี่ผสมเองค่ะ ผสมพ่อป่าที่เรามีอยู่เฮามีพ่อป่าพ่ออันหมูป่าอยู่เด้อค่ะ หมูป่า อ่า พ่อเป็นเป็นตัวผู้ค่ะโอ้ยแตกสวดๆเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามโตค่ะพี่น้องป๊าดคือดกคักดกแน่แท้อีหลาขอบคุณหลายๆเด้อให้ผลผลิตแม่หลายแห้งอุ้ยธรรมชาติหมูป่านี่คลอดออกมาเฮาบ่ต้องดูแลเลยค่ะเพิ่นคลอดแล้วเพิ่นก็หากินนมเองเพิ่นเลยค่ะ มันสิบ่คือหมูขุนที่เฮาต้องมาตัดหางตัดเขี้ยวเพิ่นเนาะค่ะ เพราะว่าถ้าแม่นบ่ตัดเขี้ยวบ่ตัดแขวเพิ่นน่ะ แม่สิบ่ให้กินนมเนาะค่ะ แต่ว่าหมูป่าเราปล่อยธรรมชาติเลยค่ะคลอดมาปุ๊บย่างดอแดะดอแดะดอแดะก็ย่างหานมเลยค่ะ บ่ต้องตัดหางเด้อค่ะ ตลาดเพิ่นบ่ต้องการ ไม่ตัดหาง แล้วก็บ่ได้ตัดเขี้ยวบ่ตอนค่ะ หมูป่านี่ง่ายแฮงค่ะ อันในฟาร์มเฮานี่มีแม่พันธุ์อยู่ประมาณ มีแม่พันธุ์หมูป่าอยู่ประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบสิบแม่พอดีค่ะ อยู่คอกข้างในนะคะเนี่ยค่ะ ตอนแรกก็เป็นคอกหมูขุนนะคะบัดทีนี้ก็เลยมาดัดแปลงเป็นคอกหมูป่า เพราะว่ามันอยู่ข้างนอกเนาะค่ะเราก็บ่อยากเอาหมูขุนไว้ข้างนอกเราก็เลยเราก็เลย อ่า มาดัดแปลงเป็นหมูป่า เพราะว่านี่ค่ะโรงสีของเราเห็นสลัวสลัวตอนนี้เวลาตีห้ากว่าๆเด้อค่ะบ่ทันถึงตีห้าครึ่งเด้อมันก็เลยเหมือนๆเนี่ยค่ะ เพราะว่าโซนนี้เป็นโซนโรงสีค่ะ คนมาสีข้าวออก สีข้าวข้าวออกประจำก็เลยบ่เอาหมูขุนไว้ข้างนอกโซนนี้จะเป็นหมูป่าโดยเฉพาะค่ะป๊าดลูกดกแฮงขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณเด้อค่ะ ขอบคุณขอบคุณ แม่เหมยของเราเชื่องแฮงเลยค่ะ แม่นี่บ่ดื้อบ่หยังเฮาเข้าใกล้ได้เฮาสามารถเข้าไปลูบไปเล่นนำเพิ่นได้ค่ะ เพิ่นบ่ดื้ออืมสิบสามตัว น่ารักน่ารัก ขอให้แข็งแรงทุกตัวเด้ออีหล่าเด้อ เบิ่งบ่ได้ดอกค่ะ เพราะว่าบ่ได้ดอกว่ามันมีตัวผู้ตัวแม่จักตัวค่ะบ่ทันอยากไปจับเพิ่นเนาะเพิ่นคลอดใหม่ๆเพิ่นอาจจะหงุดหงิดเนาะค่ะ กินอาหารได้ปกติเด้อค่ะ อันนี้ แข็งแรงแฮงเพราะว่าบางตัวถ้าเป็นหมูขุนนี่เพิ่นคลอดแล้วเพิ่นสิบ่เพิ่นสินอนซมเพิ่นสิเจ็บปวดของเพิ่นเพิ่นสิบ่กินอาหาร แต่ว่าหมูป่านี่แข็งแรงมากเลี้ยงง่าย เลี้ยงง่ายสองเดือนก็ได้ปล่อยลูกออกแล้วจ้ะเมื่อวานก็มีคนมามารับน้องๆไปอยู่สามตัวเอาไปเป็นแม่พันธุ์โซนนี้โซนนี้สิมาเอามาหาเฮาอยู่นี่ล่ะค่ะ มาสวนที่ผู้ใหญ่เปี่ยม มีทุกสิ่งทุกอย่างเด้อค่ะ อันนี้ก็เป็นเหมยนะคะ อันนี้คอกนี้เป็นแม่พันธุ์โดยเฉพาะเด้อเลี้ยงเลี้ยงขายแม่พันธุ์โดยเฉพาะคอกนี่เพราะว่านมเพิ่นหลายเต้าเนาะผู้ใดใดไปก็จะคุ้มเนาะค่ะเนาะคุ้มแน่อยู่เพราะว่านมเพิ่นสิบหกเต้าสิบสี่เต้าขึ้นไปเขาบ่ได้การันตีว่า อันสิบหกทุกโตเนาะค่ะสิบสี่กับสิบหกเต้า ก็เลยบ่ฮู้ว่าโตใดจักเต้ากันแน่ค่ะ อืมนี่ไซส์ไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็มีนะคะสำหรับแม่พันธุ์เนาะค่ะ เดี๋ยวเด้อมันสิเห็นบ่ น้องๆที่อยู่คอกข้างใน สงสัยเพิ่นนอน นอนอยู่ไหนกันหมดเนาะบ่ทันเห็นบ่ทันเห็น อืม น่ารักมาก น่ารักมาก อืม จุ๊บเอ้ย นี่ไง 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 เออเพิ่นนอนอยู่นี่ ไหนหนู มาให้เขาเบิ่งแน่ นี่ อยู่นี่คลอด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเราจะให้ดู โอ้ยมืด แนมบ่เห็นค่ะ คอกแรกนี่สิเป็นพ่อพันธุ์ของเขานะคะ เด็กๆ เด็กๆเข้าเข้าห้องเร็ว มาให้เขาเบิ่งเนี่ย มาให้เขาดูหน่อย มาให้เขาดูหน่อย อันนี้แม่พันธุ์เพิ่งหย่านมออกไปนะคะ แต่ว่าลูก ลูกก็ยังบ่ทันได้อยากออกจากนมค่ะ ก็เลยลักเขามาหาแม่อยู่ อันนี้แม่พันธุ์สองตัวเพิ่งหย่านมออกไป อันนี้หนึ่งตัว อืม นี่แม่พันธุ์หนึ่งตัว แต่ว่าบ่แม่นลูกเพิ่นเด้อค่ะ เขาหลงเขาไป ของเพิ่นนี่มีอยู่ห้าโตวจ้ะ นี่อ้วนๆเลยของเขาของเขาเองมีอยู่ห้าตัว เพิ่นท้องน้อย เพิ่นก็เลยลูกเพิ่นก็เลยอ้วนท้วนสมบูรณ์ เพราะว่าบ่มีไผมาแย่งนมเพิ่นสำหรับเด็กๆคอกนี้ เด็กๆกลุ่มนี้เพิ่นจะ เป็นลูกของสองแม่นี้ แต่ว่าเขาก็จับยานมแล้ว เพราะว่าเพิ่นได้เดือน ได้เดือนกว่าแล้ว นี่เด็กๆ เด็กๆสองแม่เด้อค่ะ อยู่นี่ยี่สิบประมาณยี่สิบโตค่ะ อันนี้ก็มีพ่อค้าเพิ่นจองไว้แล้วค่ะ มีคนจองไว้หมดแล้วนะคะ มีทั้งหมดล็อตนี่คลอดสามคลอดคลอดพร้อมกันสามแม่มีอยู่ยี่สิบเก้าโตเนาะค่ะ ตื่นคนตื่นคนเดี๋ยวจะซูมให้ดูหน่อยนึง อืม เยอะแยะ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  อืม นี่จะนี่แหละค่ะ คอกหมูของเราคอกหมูบ้านๆ เด็กๆเตรียมปล่อยออกขุนเป็นแม่พันธุ์โดยเฉพาะ นี่ เชื่องมากเลย น่ารักมากเลย สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้า มาถาเอาน้องกับบ่ทันได้น้องดอกจักเพิ่นออกแล้วเพิ่นกินน้องเพิ่นแล้วหรือเปล่า หรือว่ายังบ่ออก แต่เบิ่งทรงแล้ว น่าสิกินน่องไปเรียบร้อยแล้ว ขอฝากติดตามดวงดาวสาวบ้านนาเด้อค่ะ ออกจากงานมาทำเกษตรผสมผสานตามรอยพ่อนะคะ เพราะว่าพ่อ พ่อ เราเป็นเกษตรตัวแทนเกษตรกร ได้รับรางวัลที่หนึ่งของจังหวัดศรีสะเกษอยู่ค่ะ เราก็เลยได้มาสานต่อที่พ่อทำนะคะ ฝากติดตามน้องดวงดาวสาวบ้านนา ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ